ตัวอะไรอ่ะ ได้กี่ตัว ได้8ตัว ตัวละกี่บาท ตัวละ3 บาท8คูณ3เป็น
เป็นเท่าไหร่ลูก นับนับนับงงลูกน้อง ช่วงนี้นะครับเรื่องเอ๊ะกระแสโซเชียลผมทำเยอะมากแล้วค่อนข้างปวดหัวมีอยู่คลิปหนึ่งเพิ่งดูแล้วรู้สึกว่ามีรอยยิ้มอยากให้ดูกันนะโอเคจะได้สบายใจกันบ้างคลิปนี้นะได้จาก
ไทยรัฐทีวีครับ
ขออนุญาตไทยรัฐทีวีนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่มีชื่อพาดหัวว่าเครียดกว่าหากระปอมก็ตอนคิดเงินนี่แหละดูไปด้วยกันนะฮะดูไปด้วยกันนะมา
เด็กๆที่อยู่ต่างจังหวัดเขาก็จับแย้จับกระปอมและมีคนใจดีมาซื้อด้วยนะแต่ โอ้ปวดหัวเด็กบอกปวดหัว
ตัวอะไรอ่ะ กระปอม ได้กี่ตัว ได้8ตัว ตัวละกี่บาท ตัวละ3 บาท
ตัวละ3 บาทนะ
3เป็น
เอางง
8คูณ3เป็นเท่าไหร่เป็นกี่บาท
เป็นเท่าไหร่ลูก นับนับนับงงลูกน้อง เครียดเลยลูก เอานับนับนับตายละ
หมดแล้วคุณจะเอาใส่อะไร
เอาใส่อะไรละลูก ตายละ เอาพอสก่อนคือมันเป็นความน่ารักของเด็กคือผมบอกก่อนนะไปหากระป๋อมนี่ไม่ใช่ง่ายนะกว่าจะได้แต่ละตัวเนี่ยยากมากนะแต่เชื่อไหมที่คลิปนี้เขาเขียนได้ขำมากคือเครียดกว่าหากระป๋อมคือไอ้คิดเลขนี่แหละขอดูอีกทีนึงแหมการบ้านใหญ่เลยมาให้หนูคิดเลข
ตัวอะไร กระป๋อม
กระป๋อมนะ
ได้กี่ตัว ได้
8ตัว8ตัว8ตัวลูก
กี่บาท ตัวละ3 บาท8คูณ3เป็น
มองหน้ากันมองหน้ากันงงเลย
เอามือมา
นิ้วนิ้วนิ้ว นั่ง
นับ
เอา20 บาท เอาคุณครู ยากอีก
ถ้าเป็นปุ้ยจับมาได้คุณครูถาม8คูณ3เท่าไหร่ขายเท่าไหร่ลูก
แม่เลข8คูณ3ได้ 2,000
หัวหมอมาก
เนี่ยคุณผู้ชมครับ มันเป็นความน่ารัก
หากระป๋อมว่าเครียดแล้วให้คิดเลขเครียดกว่าอันนี้เป็นคลิปน่าเอ็นดูของเด็กๆนะครับโอเคมาให้เรามีรอยยิ้มกันเดี๋ยวยังไงนะครับขอเข้าไปดูอนุญาตเข้าไปดูใน TikTok ของครูนิตยานิดนึงนะครับนี่เลยนะครับเจ้าของคลิปเนาะ
คุณนิตยาบัวทองนะโอเค
ขอเข้าไปดูนะคลิปเต็มๆน่าจะน่ารักกว่านี้นะเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงเข้าไปใน TikTok นะครับขออนุญาตของครูนิตยานะครับนี่เลยครูคนนี้น่ารักมากนะโอเคนี่คลิปนี้นะครับจาก TikTok มีคนดู2 ล้านกว่าคนโอ้ขอเข้าไปดูคลิปเต็มๆได้ไหม
ได้
ว่าจริงๆกี่นาทีขอดูนะน่ารักดี
ตัวอะไรอ่ะ กระป๋อม ได้กี่ตัว ได้8ตัว ตัวละกี่บาท ตัวละ3 บาท8คูณ3เป็น
เอางงลูกงงลูก
มองหน้ากัน
มองหน้ากัน
8คูณ3เป็นเท่าไหร่
ยิ้มยิ้มยิ้มนับนิ้วเอานิ้วขึ้นมา
กี่บาทครูเอาหมดเลย
สากัน
โอ้นานนี่มอง
เครียด
มองนะ เฮ้ยอะไรกิน แล้วอะไรกันแน่นะเอ้ยใช่หรือเปล่านี่ มันกี่ตัวนะ น่ารัก มันเป็นปัญหาระดับชาตินะมันเป็นปัญหาระดับชาตินะ เอ้ยมันใช่หรือเปล่า มันแน่เอาให้แน่นะเดี๋ยวขาดทุนนะไปดู83เท่าไหร่วะ83เท่าไหร่นะ ไปดูไปนับกระป๋อมด้วย
ก็ท่องสูตรคูณแม่3หรือท่องสูตรคูณแม่8สิ สรุปเท่าไหร่ครูเอาหมดเลย
ยังเรียนไม่ถึงบอกคุณครูไปสิ หนูยังเรียนไม่ถึง
มาท่องตรงนี้
เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาตินะ
ปรึกษากันอยู่
เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติ
20
3 8 20ขาดทุนนะน้องเอ้ย
3 8 24 3 8 24
นี่เกือบไม่ขายนะอันนี้เกือบไม่ขายนะ
24 บาทครูเอาหมดเลยแล้วครูจะเอาใส่อะไร
เอาคุณครู เราจะใส่อะไรอ่ะ เอาจะใส่อะไรอ่ะ เอาตายแล้ว เราจะใส่อะไรอ่ะ
หมดเลยเอาครูให้40 บาทเลยเนี่ยเอา
สุดท้ายแล้ว
ซื้อถุงด้วยไหมอ่ะซื้อถุงด้วยน่ะ
เกือบไม่ขายแล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาคืน
นี่คุณครูขอซื้อถุงเลยนะ
โอเค
เอาโอเค
มัดจำถุงไว้ด้วยเอา40 บาท
อ๋อน่ารักมากโอเคขอบคุณคลิปจากคุณครูนิตยาด้วยนะครับขอบคุณมากครับเห็นว่าตอนหลังเนี่ยคุณครูก็เหมาเลย40 บาทนะครับให้เด็กๆเขาได้นี่กันนะครับได้แบบกลับบ้านกันมีรอยยิ้มเนาะถ้ายังไงนะครับครูนิตยาถ้าเห็นคลิปนี้นะผมฝากแล้วกันนะครับผมว่าน้องๆสองคนนี้น่ารักมากเลยสนับสนุนเขานะโอเคยังไงติดต่อเข้ามาหาผมแล้วกันนะครับผมมอบชุดนักเรียนและรองเท้าให้เขาเลยนะติดต่อมานะอยากมอบชุดนักเรียนให้เจ้าหนูตัวแสบสองคนนี้เนาะโอเคแล้วถ้ามีกระปอมมาขายโปรปอนได้เลยนะมาขายโปรปอมแล้วที่นี่ไม่คำนวณเด็กคิดราคาเด็กคิดเงินให้จับแม่อย่างเดียวเดี๋ยวลุงคิดเงินให้ขอบคุณมากนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีรอยยิ้มนะครับ